ครับตอนนี้เราก็พา FC มาเดินตลาดปากช่องครับ ติดตามมาเลยครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้
20 20
วันที่ 20 เดือน วันนี้วันที่ 20 เดือน
พฤศจิ
พฤศจิกายน 2563 ครับ มาดูครับตลาดปากช่องมีอะไรกินบ้างครับ ตลาดปากช่องครับโอ้โหมีของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับ เขาเรียกตลาดอะไรนะในบาซาร์ป่ะ นะครับ
不知道。
ตลาดปากช่องตอนยามเย็นนะครับโอ้โหขนมปังนะครับสังขยา ขนมถังแตก ขนมไก่ สุกิยากินะครับ ข้าวแป๊ก ครับ นี่ขนมอะไร อันนี้ก็อร่อยนะครับ อันนี้เป็นน้ำผลไม้นะครับส้มตำ อันนี้ก็ อาหารเพื่อสุขภาพนะครับ อันนี้ก็พวก ย่างๆทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็ของย่างๆทั้งนั้นนะครับ10 บาท10 บาท10 บาทนะครับฝรั่งนะครับ ครับ นี่ก็สลัดผักนะครับ35 บาทโอ้น่าสนใจครับ อันนี้ข้าวโพดนะครับ10 บาท10 บาทนะครับสนใจครับ นี่กำลังมาตั้งครับ ตอนนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกา4 โมงเย็นนะครับ นะครับ ขายรองเท้ามือสองนะครับ เสื้อผ้านะครับ เป็นปลายนะครับ อาชีพด้วย39 บาทนะครับ เสื้อผ้าสวยๆเลยนะครับ มีลอตเตอรี่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็โอ้โหตลาดยาวมากนะครับ ตลาดปากช่อง อันนี้ลูกความ สองลูก 25 บาท นะครับ13 บาท ของถุงเท้าครับเสื้อผ้า ครับ ของรองเท้า มีไอติมขายด้วย นะครับ ครับรถติดครับตอนนี้รถติดนะครับ ครับ เราไปกันครับ โอเคนะครับ มีเสื้อผ้านะครับมีเสื้อผ้า ของใช้ ผู้หญิงนะครับ มีผัดหมี่ มี น่าสนใจเป็นหมี่นะครับ อันนี้มี อบวุ้นเส้นนะครับครับ ไม่ติด ครับ นี่ก็มีเสื้อผ้าตอนนี้เต็มเลยเสื้อผ้า ของสวยๆงามๆทั้งนั้นตลาดปากช่องครับ มีทั้งอาหาร มีทั้งเสื้อผ้า ทั้งของใช้ นะครับถุงน่องรองเท้านะครับ ครับ ได้ก็มานะครับอันนี้อะไรไก่กุ้งซูชิ ตัวละ15 บาทนะครับ ของสวยๆงามๆนะครับ เสื้อผ้าเยอะมากเลยครับ มีแคคตัสด้วยฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับตลาด ปากช่องนะครับ เสื้อชั้นในนะครับเสื้อชั้นในเสื้อชั้นนอกนะครับ แฟนซี แฟชั่นนะครับ ของเล่นนะครับ อันนี้ก็ ตลาดปากช่องเรานะครับ นี่ยำเนี่ย ยำรสเด็ดนะครับ นี่เราจะวนอีกล็อกหนึ่งครับอันนี้ล็อกแรกล็อกถัดไปนะครับ มีถั่วลิสงนะครับ มีผัก เกงยีนเสื้อกันหนาวนะครับ เต็มเลยนะครับคนละครึ่งด้วยเข้าโครงการคนละครึ่งด้วย เป็นฟิล์มเลยนะครับ บาร์บีคิว10 บาท น่องรองเท้า เข้าโครงการคนละครึ่งเยอะเลยนะครับ มียำด้วย น่ากินน่ากิน ครับ ขนมเบื้องนะครับ น้ำโอ้อันนี้น่าจะอันนี้น้ำอะไรเอ่ยฟักทอง มีน้ำอะไรบ้างเอ่ยครับ
ถั่วเขียวฟักทองบัวลอยงาดำน้ำขิง
เป็นน้ำเปล่าเนี่ย
ไม่ถั่วเขียวต้มอันนี้น้ำขิงอันน้ำเปล่า
อ๋อเป็นน้ำ เอาน้ำขิงครับ นี่อะไรฟักทอง
อันนั้นน้ำฟักทอง
น้ำฟักทองหนึ่งน้ำขิงหนึ่งมีอะไรอีกครับ
บัวลอยงาดำน้ำขิงอันนั้นชุดเขา
เอานี่ชุดนะครับ บัวลอยเท่าไหร่ครับ
บัวลอย25เป็น45แล้วทั้งหมด
โอเคครับขอบคุณนะครับอร่อยไหม
อร่อยล้ำค่ะ
อร่อยล้ำล้ำลึกด้วย ตอนจากบาท ขายมาโดนแล้วไป
เกือบ20 ปีแล้ว
ครับ4 ปี เกือบ10 ปีไหมครับ อันนี้อะไรบัวลอยอะไร
น้ำเต้าหู้
เต้าหู้ ถุงเท่าไหร่
เต้าหู้7 บาท
7 บาท โอเคครับเดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่า ใส่นี่ไปหน่อยใส่เลย โอเคครับโอเคครับมาเดินชมตลาดปากช่องมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับแม่ค้าก็สวยนะครับครับ ครับอันนี้หอยแครงนะครับหอยแครง ไก่ป๊อป โอ้แคคตัส แคคตัสโอเคแคคตัสน่าสนใจเลย นี่ต้นเท่าไหร่ครับ
สามต้นร้อยครับ35
ชื่อมันว่าอะไร
รวมได้หมดเลย
อันนี้เขาเรียกชื่ออะไร
แอสโตครับ
แอสโตร3ต้นร้อยใช่ไหม
อันนี้แอสโตอันนี้ถังทอง
ถังทองอะไรมุดมุด
เบีย
<laughs> อะไรนะ
อันนี้อิรุสมุครับ
อ๋อ <laughs> ชื่อไม่รู้จักชื่อ
อันนี้ถังทองถังทองก็คือพันธุ์นี้ครับ
ถังทอง อ๋ออย่างสวยเลย
ใหญ่ได้ถึงเมตรหนึ่งครับ
โอ
ครับ
้
อันนี้ก็โรบินเวียพรุ่งนี้จะดอกสวย
ครับ
ดอกจะมีสีสันสดใส ยิมโน
อืม โซ
มะเฟืองเงินครับ แล้วก็ ขนนกเหลืองครับ ขนแมวขนนกขาว
ครับ เป็นนกขาว
แล้วตรงนี้จะเป็นโรเบีย
สามต้นร้อยนะ น่าสนใจนะครับ ใครสนใจก็มาให้ฟังโอเคครับเดี๋ยวแล้วกันครับขอบคุณครับ
ครับ
ครึ่งอะไรคนละครึ่งด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคครับโอ้สวยดีจังเลย ครับ อันนี้ เดินดูครับ อันนี้มีอะไรเนี่ยมีกุ้ง กุ้งอร่อย โอ้ถุงละ100น่าสนใจจังเลย ครับ โอเคครับ เราก็ เป็นขนมปังนะครับอันนี้ผลไม้ ก็หากินผลไม้ ผลไม้นะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ
ส้มโอ30 บาทค่ะ
โอเคครับเอาส้มโอนะครับ30 บาท
แตงโมมะละกอ20จ้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ
เรามาซื้อผลไม้กันครับ30 บาท ครับ มาเดินช้อปปิ้งกันครับวันนี้ ที่ตลาดปากช่อง อันนี้ต้องกี่บาท
20 บาทจ้า
นะน่าสนใจนะ เอาไอ้ผมมาหนึ่งได้ไหม
ค่ะใส่รวมกันไหมคะ
เป็น ได้ครับ จับให้หน่อยนะครับ
เอาสองสีนะคะ
อ่า เอาสีเดียวปะ
ได้ค่ะ
ครับ แคคตัสเอ้ยเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
แก้วมังกรค่ะ
แค่มังกร ตอนเท่าไรเอ่ย ขอบคุณครับน้องใส่นี่เลย ใส่ไหนก็ใส่เลยครับโอเคครับขอบคุณนะครับ
รับอะไรดีคะ
มะม่วงแช่อิ่มครับเต็มบวยนะครับ โอเคครับ โอเคครับโอ้ของโอเคครับ <laughs> อันนี้ กอยจอนะครับโอ้ของกินทั้งนั้นเลย ปักน้ำพริกไหมครับเดี๋ยวพ่อจะนั่งกินเลย ครับ
70 บาท
ขนมปังนะครับ
ถูกไหม
วันนี้น่าสนใจนะครับ
ทอน 70โอเคมันลืมไปนึกว่าเอา25
โอ้อันนี้ของน่าของกินเยอะแยะ พริกน้ำปลาหวานไหมแม่ ปลาหวาน ป้าน้ำมีน้ำพริกปลาหวานไหม
ถุงละ10 บาทถุงละ20
อ่า
บาท
เอาถุงหนึ่งครับยาย
ไม่เสมอกันจะไปเฉียงนิดเดียว
อันนี้ชุดหนึ่งครับ อันนี้อันหนึ่งครับยาย อันไหน10 บาท นี่ มีแค่นี้ใช่ไหม อันนี้รวมเป็น สะเดากี่บาทครับ20 25 บาท มาซื้อผักครับ
5 บาทตรงไหน
จักบาทจักบาท25 บาทเนี่ยทั้งหมดจักบาท
ป้าจะไปซื้อข้าวเหรอ เดี๋ยวป้าจะช็อกก่อนคนป้าน้ำตาลต่ำเหรอ
อะไรยายมดนี่เท่าไหร่
อะไรดีคะ บอยบอย น้ำตาลต่ำไม่เป็นไรลูกอย่าแอลกอฮอล์ต่ำ
อันนั้น6 <laughs> ยายมันถุงรั่ว
อะไรนะ
ถุงรั่ว
แอลกอฮอล์อย่าต่ำ
ถุงรั่ว
แอลกอฮอล์ต้องสูงตลอด ใส่อย่างมั่นใจ เอ้า
เออเป็นไรเฮ้ยถุงรั่วเนาะ
โอ้ย
โอเคครับ แวะซื้อ ผัก อ่ะเดี๋ยวนะยายอันนั้นลวกยังเฮ้ย อันนั้นอันลวกดีกว่าปะ
ยัง
กินเลย
โต๊ะเก่า
เอาซองกลับดีกว่า ยายโทษจ้ะซองกาม
เตะขาโต๊ะจะหัก แต่อันนี้ขาหนูจะหัก อันนี้แขกอะไรหนูเตะทีนึง 60 บาท
เป็นจักบาท60 บาท
เอานี่ไว้ให้ยายด้วย
ครับ ขอบคุณนะครับ ซื้อผักน้ำพริกครับยาย มี ขนม เยอะแยะนะครับ ตรงนี้เป็นโซนของกินนะครับ กินทั้งนั้นเลยไส้อั่ว ครับ ไก่ครับผลไม้ผัก ของกินเยอะแยะเลยครับ โอ้กับข้าวน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับ ตลาดปากช่อง มันเปิดนะครับ กับข้าวเพียบเลย จะวนมาซื้ออีกรอบนะครับขนมเบื้อง ผลไม้เพียบนะครับ โอเคครับ นี่ก็มาดู ตลาดปากช่องกันนะครับ มานั่ง เดี๋ยวไปนั่งกินดีกว่า น่าหานั่งกินดีกว่า กระเพาะปลา สุดแล้วนะครับวันนี้มาหาแวะกิน กระเพาะปลากันดีกว่าครับ โอเคครับสวัสดีครับ